ครับ
นะเป็นลูกน้องใครนะ
ครับ
อยู่ที่ นะแล้วใครเป็นคนจ้างมา คนจ้างมานะ
ครับ
ทั้งสี่คน
ครับ
อันนี้เราเป็นหัวหน้าทีมใช่ไหม
ครับ
เป็นหัวหน้าทีมนะ
ครับ
โอเค
โทรศัพท์มันขีไม้
เอาเก็บเป็นหลักฐานให้หมด แล้วรถนี่เป็นรถของใคร โอเค รถมีทะเบียนอยู่แล้วนะ รถมีทะเบียน
สภาพ
โอเค
นี่คือเครื่องเบนซิน1,600ดัดแปลงเป็นแท่น
นะ
เครื่องเบนซินจะเงียบ
เครื่อง
ดัดแปลงเพลาพร้อมมูเล่ใช้เพลา หมุน
อันนี้ เมื่อกี้เจ้าที่เข้ามานะครับ เนี่ยรถ คนสี่คนนี่กำลังทำงานอยู่นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยเลื่อย ใบเลื่อยยังคาอยู่ที่ ไม้อยู่เลยนะ อันนี้กำลังทำงาน อันนี้เหมือนกับที่เราจับที่โน่นเลยนะ เนี่ยรถเนี่ยไปที่ไหนเคลื่อนที่ไงโต๊ะเลื่อยเคลื่อนที่ไปที่ไหนก็บรรลัยหมดอ่ะ นะ1 นาทีเนี่ยเรียบร้อยเลยเนี่ยไม้ออก มาทำกี่วันแล้ว ใครที่มาแอบอ้างชื่อผมเนี่ยผมเจอผมเอาตายเลย นะ ผมทำงานระดับชาติผมไม่มาทำเรื่องพวกเล็ก เล็กน้อยเนี่ยจริงๆผมบอกตรงรายเล็ก
ครับ เจอครับ จับกำลังจับอยู่ครับ เขาจับแล้วครับ อยู่ของไม่แล้วครับ ของคืออย่างผมรู้ครับ ผมไม่รู้ครับ
จะถามก่อนได้ไหมสุดเนี่ย
ว่าสุดพยัคฆ์ไทยสั้นครับ
ของน้ำซุปบอกโมเมนต์ดิ
บอกครับ
ทหารมีบอก
มีครับ
มีทหารนำบอก
ครับ
เดี๋ยวมีทหาร มีตำรวจทั้งหมดนะ
บอกครับ
เป็นทหารบอกโอเคอ่ะเดี๋ยวผม
ครับ
ตั้งไป
ครับ
ไม่ต้องเอาตัวยาวขึ้นก่อนแล้วตัวสั้นครับมันถึงจะอยู่ได้
ผมนึกว่ามีตอนเดียว
รับดึงไปเลย ครับ ไม่
ไม่
เออ
ไม่มีหลักฐานการ ได้มาของไม้
ไม่เรียกเขากล้องบ่
ซึ่งผู้เลื่อย
มันอ่อน
ในจุดที่เกิดเหตุแจ้งว่าได้ขนย้ายมาเก็บ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอา
ฮะ
พับอีกทีนึงเอา
อ๋อแต่นี่ก็ห้อยมันไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
สาม